โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยตอนนี้เราอยู่ใน Terraria part ที่ เจ็ดสิบเก้า นะทุกคน ถ้าถ้าจะไม่ผิดอะเจ็ดสิบเก้า ตอนนี้เราอยู่ที่ arena สู้บอส ซึ่งเราก็ไม่ได้จะมาสู้บอสเลยหรอก อันนี้มันรู้สึกเหมือนมันยิงไม่ทีเลยวะแต่มันใช้ได้อยู่นะ เราต้องการอะไรจากเกมนี้กันแน่ เราต้องการอะไรก็ได้ที่มัน regen เลือดเราได้ regen เลือดเราได้ค่อนข้างดี เราต้องการแบบโลกนี้ไม่ใช่ Crimson ใช่ไหม เราต้องไปฆ่าบอสอีกโลกหนึ่งทุกคน ถามว่าฆ่าบอสอีกโลกหนึ่งมันยากไหม มันก็ค่อนข้างยากพอตัว คือเราต้องการอะไรก็ได้ที่มัน regen เลือดเราได้ค่อนข้างดี แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราเล็งไว้ก็คือเป็นอาวุธเวทครับทุกคน เรารู้สึกได้ว่าเราอยากได้อาวุธเวท อืม อะไรก็ได้ที่มัน regen เลือดเรา อาวุธเวทเหรอ อาวุธเวท อาวุธเวท อะไรก็ได้ที่ regen เลือดมันมีอะไรนอกจาก Vampire Knight ไหมอะ นอกจาก Vampire Knight ก็ดูท่าจะเหมือนจะไม่มี เราไม่ได้อยากได้ Vampire Knight ขนาดนั้น แต่ว่าลึกๆก็อยากได้แหละ แต่ว่ายังไม่พร้อมสู้บอสตอนนี้อยากได้ item ที่มันเทพกว่านี้ที่แบบ ตบบอสไม่กี่ทีแล้วแม่งตายเลย ขอลงไปดูแร่ทุกคน เราจำเป็นต้องลงมาดูแร่ของเรา เพราะเราต้องการแร่ไอ้ที่มันใสๆอ่ะ ไม่ใช่ใสๆดิ ที่มันเป็นคล้ายๆสมองอ่ะ เออ อันเนี้ย มีเยอะอยู่ แล้วก็แร่ครับ แร่ครับ แร่ครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่แร่เขียว เราไม่รู้เรามีเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลงไปหาใน jungle ของเราเพิ่ม ถ้าใน jungle เราไม่มีเดี๋ยวเราไปขุดต่างโลกเอาก็ได้ ไป jungle กันดีกว่าทุกคน ฮึบ ไป กูหยิบท็อตออกซะด้วยไอ้ห่า ปักคืนเลย jungle ไป มีทาง warp ลงไปปะ กูรู้สึกเหมือนมี กูสัมผัสได้ว่ากูมี อ่า ไม่ อุ๊ย อย่าไปยุ่งกับมันนะ นี่มันขี้ข้างในนี่หว่า ออกแล้วกัน ไม่ใช่ตรงนี้ โอเค ลงมาในปราสาทโกเลม รอดอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่ แต่ว่าแร่ แร่เขียว ไม่ใช่แร่เหล็กดิ ต้องการแร่เขียว ยาสว่างสองอัน ในนี้ก็อันตรายทุกคน เราจะกินทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด Dangerous Potion ก็กินแล้วก็ยาสว่าง ฮึบ อ่า แล้วก็ยามองเห็นแร่ มีหรือเปล่า เจอละ ยามองเห็นแร่ แล้วก็เอาตัวน้อยออกมาด้วย ลืมเลยว่ามีตัวมองเห็น โห ของเยอะเหมือนกันนะกู เรามีที่ขุดแล้วนี่เราทำกับดักได้เลยทุกคน ลืม ลืมไปเลยว่าทำกับดักได้ อันนี้คืออะไรอะ Spiky Ball Trap Spiky Ball Trap มีประโยชน์นะทำไปเล่นไป ชึบ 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 จริงๆเราใช้วิธีเหลี่ยมก็ได้นะ เราไปฆ่าบอสในโหมดอื่นที่มันแบบง่ายๆกว่า เพราะว่าโหมดนี้มันยากยังไงเราก็ต้องเหลี่ยมอยู่แล้ว ถ้าจะเล่นอยากเล่นง่ายๆนะ Spiky Ball Trap เหมือนเดิม ว่าแล้ว Spiky Ball เอา Spiky Ball Trap ไม่หมด อันนี้ Spear Trap ส่วนมากมันกับดักที่นี่ไม่ทำงานแล้ว เพราะว่าเราตัดวงจรหมดมันหมดแล้ว เออ อันนี้ดี ดีหมดอะส่วนมากอะ Spiky Ball อีกแล้ว อันนี้ ชึบชึบ Dart Trap โอเค spear มีฝับแบบพ่นไฟไหม สุด อันนี้ก็ Spiky Ball แน่เลย อันนี้น่าจะยิงธรรมดา ไม่ใช่พ่นไฟ อยากได้แบบพ่นไฟ ฮึบ เฮ้ย มันตีเราเข้าทีละหนึ่งวะ รู้สึก รู้สึกเท่ รู้สึกเท่ตรงที่มันตีกูไม่เข้าเนี่ย จริงๆมันก็เข้าอยู่นะ แต่ไม่อยากให้มันเข้าไปมากกว่านี้ละ เอ้ย พวกนี้น่ารำคาญ คิดดู คิดสภาพนะ ถ้ากูไม่มีแบบ สปงสปอร์นะ กูตายหาไปแล้ว ตายหาให้หมดไอเวรเนี้ย อยาก เออ รู้สึกว่าแม่งเริ่มจำเป็นกับกูละ ไอ้ที่ดูดเลือดน่ะ อยากได้อาวุธอะไรก็ได้ที่แม่งโจมตีช่วยดูดเลือด เอาเป็นชุดเวทแล้วกัน ยอม defense น้อยๆ แลกมากับเลือดที่ regen ตลอดเวลา มันจะดีเหรอวะ ต้องลองดู Spear Trap ไล่เก็บกับดักในนี้ เอาไปทำอะไรดี ทำฟาร์มไงน้อง ทำฟาร์มอะไรดี ช่วงนี้แบบสมองไม่แล่นเรื่องการทำฟาร์ม เอ เอฟ เค ตัดเรื่องฟาร์มแล้วเล่นให้จบดีกว่า เริ่มขี้เกียจแล้ว ฟาร์มนี่ไม่จำเป็นต้องทำตลอดเวลาก็ได้ เน้นมีของอะ ทุกอย่างแม่งก็เล่นง่าย ฟาร์มทำเยอะๆแม่งปวดหัว พูดตรงนะ ทำฟาร์ม เอ เอฟ เค ต้องมาคิดนู่นคิดนี่ว่าไอ้นี่ทำยังไง ไอ้นั่นทำยังไง มึนใจหา เอาให้แม่งแบบจบๆไปดีกว่า ฮึฮึฮึ เล่นสักแต่ว่าจบอะไม่ต้องฟาร์มเลยเยอะแยะหรอก เหนื่อย ตอนหลังๆเนี่ยฟาร์ม เอ เอฟ เค แม่งเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว มาแร่เขียว แร่เขียว เอาของข้า ห้ามใครแตะแตะ ห้ามใครแตะของข้าคนเดียว ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปขุดโลกอื่นเพิ่มละ กับดักน่าจะ เอ้ย อื้อหือ อย่าให้มันเล็ดลอดสายตา พวกมึงมันน่ารำคาญจริง เฮ้ย รู้แล้ว รู้แล้ว summon ไง ทำไมไม่เอา summon ออกมาเยอะๆ summon นี่ช่วยเราได้ได้มากเลยนะ ขอตั้งโต๊ะ summon ก่อนเรียกเพิ่ม เรียก summon สองตัว summon สองตัว summon สองตัว ฮึบ โอเค รอดตาย สบายใจเฉิม ฮึบ ฮึบ มี summon เดินด้วยไงก็ โอ้โห อุ่นใจ แม่งคอยโจมตีศัตรูให้ ตอนนี้คือเหมือนแบบ แทนที่กูจะหามา มาหาแร่เขียวอ่ะ มาวิ่งเก็บกับดักซะงั้น Spiky Ball Trap เก็บ Spiky Ball เพลินเลย spear ป่ะ อันนี้ Spiky Ball อีกอะ อยากได้ spear มากกว่า Spiky Ball อีก spear spear มันแทบไม่ต่างกันเลย Spiky Ball กับไอ้นี่ spear หน้าตาเป็นยังไงวะ spear เออ เอาไปให้หมด อันนี้ด้วย เอาหมดอะ อยากได้แบบพ่นไฟด้วย แต่พ่นไฟน่าจะหายากทุกคน ข้างบนน่าจะ Spiky Ball เพราะมันเยอะขนาดเนี้ย Spiky Ball ว่าแล้ว ของดีเหมือนกันใช้ใช้พลิกแพลงได้มันก็ดี Spiky Ball อะ พอจะมีวิธีพลิกแพลงอยู่ เดี๋ยวเอาไปใช้งงใช้งานดีกว่า กับดักเยอะนะเนี่ย แร่เขียวด้วย ได้อยู่ไม่แย่ อันนี้ไม่มีของละ Gravity Potion ชึบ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 กูจะตายหาเอาไอ้ห่า ต้องลงไปตกปลาเอาพวกแบบ potion ที่มันแบบกันนู่นกันนี่อ่ะสู้กับบอสทุกตัวแบบ ยังไงวะ สู้ยากเอาง่ายๆต้องจำเป็นต้องมีแบบ ต้องมีของดีอ่ะเออเล่นแบบนี่ Mimic ทุกคน Mimic ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ธรรมดา ตายหาไซเวย์เนี่ยอยู่ไหนวะ ทำไมมันไม่โจมตีวะนั่นมัน Mimic นะเว้ยนั่นไงบอกแล้วว่า Mimic ตากูไม่เคยพลาด ฮึบ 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 โอเคแม่ง drop ของแล้ว ชึบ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  มีไม่แร่กูเหมือนกูเห็นนะ เห็นแล้วว่าเอาไว้ก่อน อืมอุ๊ยแหลกไอ้เหี้ย ยามองเห็นแร่หมดแล้วทุกคนต้องกินเพิ่ม ติดใยแมงมุม อ่าเห็นแล้ว แร่ที่ซ่อนอยู่รู้สึกว่ามันมี นี่ไงเจอแล้วดงหนึ่ง ก็ไม่เยอะมากแต่ก็เอา โลกนี้ปล่อยแม่มเละไป เราต้องปล่อยให้โลกเละมันทุกคน ความทำเป็นมันธรรมชาติช่างหัวไม่มันกูสำรวจให้เละให้หมด ของมันต้องต้องกินต้องใช้ Terraria โลกเขาออกแบบมาให้เละเว้ยรู้เปล่า เขาเขาให้สวยแค่ตรงบ้านและที่อื่นนะปล่อยเละไปเลยไม่ต้องตกแต่งทุกที่เหนื่อย สักแต่ว่าตีบอสแล้วก็จบจบไปนั่นแหละสิ่งที่หลายๆคนต้องควรจะทำ แล้วกูก็ควรจะทำไม่ใช่แบบตกแต่งทุกอย่างเหนื่อย ฉันเปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่คนที่ตกแต่งทุกอย่างอีกต่อไป อืมแร่เขียวยังโตไม่สุดเลยกูขโมยหมดละเดี๋ยวก่อน ทำไมน่ะมันก็เกิดใหม่เชื่อเราดิเกิดเยอะด้วย หาใหม่ได้เรื่อยๆทรัพยากร แต่จริงๆกับชีวิตจริงใช้ใช้หลักการนี้ไม่ได้นะทรัพยากรหมดไป แม่งพูดไวจริง เอาไวกว่านี้ได้ไหมขอไวกว่านี้ รู้แล้วทำไงดีให้ไวกว่านี้ Mining Potion ครับ โอ้โห The Flash The Flash โอ้โห มันสนุกอย่างนี้แหละ โลกพรุนกันพอดี เหี้ยโคตรพรุนมันพรุนจริงนะทุกคน Mimic ครับ Mimic เลยครับ Mimic เลยครับพวกมึงอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ Mimic หรือเปล่าครับไม่ใช่ Mimic ของจริง เฮ้ยตอน potion เอาไปใช้สู้บอส ของดีของดีครับ ถามว่าทำไมตอน potion มันถึงเป็นของดีมันสะท้อน damage damage นิดๆหน่อยๆก็อย่าไปมองข้ามมันเอาให้หมดอะ สนุก สนุก มันสนุกมาก ยาหมดแล้วเรากลับเลยดีกว่า เพราะข้างบ้านล่างข้างล่างบ้านเรามีแร่แร่เขียว เรามีแร่เขียวอีกข้างล่างบ้านเรา ปล่อยเละ ปล่อยเละ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่เอาไปให้หมด แร่กงแร่เขียว ไม่สน กองเล็กกองใหญ่กูเอาหมด ฮึบ กูดูออกอันไหนแร่เขียวจริงแร่เขียวปลอม มานี่ มันก็ของจริงหมดดิ แร่เขียวมีของปลอมด้วยเหรอ ไม่มี ฮึบ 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 เฮ้ย ใส่ของเซตนี้แล้วมันสบายจริง โอเค ข้างล่างมี อุ้ย เยี่ยม อะไร ยา mining potion หมดเหรอ มันก็ไม่หมดนี่ พูดยากเพราะเจอแร่แน่เลย ข้างล่างมี ข้างล่างมี เอาอีก เอาอีกไม่พอ กูโลภมาก ลาบจะ ลาบจะหายแล้วเนี่ย เฮ้ย เราดำน้ำได้นี่หว่า เออ ก็งงยืนในน้ำตั้งนานเราไม่ ไม่เป็นไรเลยวะ ดำน้ำได้ เพราะเรามี เราแปลงร่างเป็นตัวเนี่ยอยู่ เมอร์ฟ็อก ใช่ เอามานี่ เอามานี่ เอามา แร่อยู่ในตัวเรา เอ้ย ของเราเข้าตัวเยอะนี่หว่า เรามีไอ้นั่น เดี๋ยวเราต้องไปจัดของอีก อุ้ย วุ่นวายจริง ฮึบ พวกมึงเกะกะไปพ้น ไปพ้น เกะกะ สามอันก็เอา กองใหญ่ๆ เว้นไว้ ไปเอากองเล็กๆทั้งนั้น ฮึบ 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 อย่าพึ่ง ใจเย็น ใจเย็นน้อง ตัวนี้ไม่มีประโยชน์กับเราอีกต่อไปแล้ว เราได้ปืนมันมาแล้ว ตูตีเนี่ย ได้ยากนะทำไปเล่นไปตูตีเนี่ย ชึบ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  ได้มากี่อันแล้ววะ น่าจะได้เยอะพอสมควรเลยแหละ แร่ลงแร่เหล็กเนี่ย เอาไปทำกระสุนด้วย มันไม่ได้มีดีแค่นี้หรอก แร่เขียวอะ ขึ้นชื่อว่าแร่เขียวอะ ทำได้หลายอย่าง ชุดยิงปืนก็มี ชูไม้บาร์ได้อีก เลือดกูจะหมดตัวตายตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย กูไม่เห็นเลย กินยาก่อน Dangerous Potion อ่ะ ยาสว่างด้วย อ่ะ อันนี้ด้วย อ่ะ อะไรทำให้กูปลอดภัยกูกินหมดอ่ะ ยังเห็นแร่อยู่ รีบเอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยังเห็นอยู่ พอรวยแล้วมันก็สบายอย่างนี้แหละ ของมันเยอะดี แต๋ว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 มันมีไม่กี่ขาหรอก สี่ตีนเดินมาหัวพะโงกพะโงก โอ้ย แร่เขียวมันเยอะจริง มึงไม่เหลือแบบ ไม่เหลือแร่เขียวไว้ให้แพร่พันธุ์เลย ไอ้เหี้ยนี่เอาหมดเลย มึงไม่คิดจะเหลือไว้สักอันนึงเลยเหรอ มา เอ้ย ตรงนั้นเหลือ อ้าว กูเหลือไว้ก็ได้ เหลือไว้ก็ได้ ให้มันแพร่พันธุ์ซะหน่อย ใจร้ายเกิน จริงๆจะตายหาแล้วเนี่ยกูเนี่ย เออเราจริงๆสภาพเราควรตายได้แล้วนั่นน่ะดูเลือดดิ regen ไม่ได้ด้วยทำไม regen ไม่ได้เออ กินยาก็กินได้นี่หว่าเออว่ะ กลับมาที่เดิมซะแล้ว เออเห็นแร่ตรงนี้ ยาหมดแล้วทุกคน ไม่เป็นไรกูกลับไปเอาที่บ้านอีกได้ ไหนบอกไม่เอาแล้วไงเอาอีกโลภมาก เจ้าอีกกูโลภมาก โอเค ทำไมตรงนี้มันไม่สวยวะ อ๋อพื้นข้างล่าง ช่างแม่งกูขายของมีอะไรขายได้กูขายเลยตอนเนี้ย ฮึบ อืม ฮัลโหลครับฮัลโหลครับมีอะไรขายได้บ้าง เอาเลยไม่ซีอยู่ไหน ระบงระเบิดแล้วเนี่ยนี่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  แล้วแมวขายแม่งหมด solar fragment แมว ก็แมวแมว ที่เหลือเอา ในรู้สึกว่าใน void bag อะมีอีกเยอะแยะเลย void bag กูน่ะ เยอะมากด้วยดูทรง นั่นกูว่าแล้วมันต้องมี อึ๊บ loot ออเรามาขายดีกว่า ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบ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 อ่า เรียบร้อย ทำยาอีกได้ไหมอยากได้แร่เขียวอีกหรือว่ามันพอแล้ววะเราลองไปเผาอัดก้อนกันดีกว่า น่าจะได้เยอะพอสมควรแล้ว อัดก้อนอัดก้อน แร่เขียวเรามีแร่เขียวอยู่ในตัวสิบสามอัน ฮึบ เอามาให้หมดเลย กี่อันก็ค่อยว่ากันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชุดไม่จำเป็น Spectre Bar เรามีหรือยังขอไปดูหาดูนะว่าเรามี Spectre Bar หรือยัง Spectre Bar Spectre Bar เราได้ทำไว้หรือเปล่า ดูท่าแล้วไม่ได้ทำนะทุกคน ใช่เราไม่ได้ทำ Spectre Bar ไว้ ฮึบ ฮึบทำเลยแล้วกัน ชักสักกี่อันดี ทำอาวุธได้หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะห้าสิบหกอันโอเคเราน่าจะได้ชุดเกราะ ที่ขุดก็ก็ดีนะแต่ไม่ได้แย่แต่แบบดูเหมือนแบบ สองร้อย pickaxe เปอร์เซ็นต์ pickaxe power อันนี้สองร้อยสิบ pickaxe power อันนี้ดีกว่า เอาเป็นอันนี้จะเป็น mana อันนี้จะเป็นหก defense หกทำไมอันนี้เป็นฮูธรรมดาเลยเหรอ Critical Strike ต้องการทั้งเซตอะ Defense น้อยไม่เป็นไร หมวกเอามาสองชนิดเลยกันอยากรู้มันต่างกันไง ฮึบโอเคเยี่ยม เอามาอีก อยากรู้ว่ามันมีอะไรดีๆไหม ไม่น่ามีและน่าทำได้แค่นี้แหละ ไปถาม เอ็น พี ซี อีกหรือวะเผื่อมันทำอะไรได้อีก ฮัลโหล ฮัลโหลน้องชายโคดี้ โคดี้แร่ของพี่เนี่ยมันทำอะไรอีกได้หรือเปล่า อุ๊ย Soul of Fire เหรอ Spectre Wing มันสวยนะทุกคน ใช้แทนนี่เลยกัน เออ Drill ใช้ โอ้โหเฮียมีแร่แบบโคตรพ่อโคตรแม่แร่ดี โอเค ใช้กับ Soul of Fire เราจะทำปีกใหม่ เราคิดว่ามันน่าจะบินได้สูงกว่าเดิมนะ ดี น่าจะดีกว่า Bone Wing แน่นอน อันนี้คิดนะ แค่คิดเฉยๆ ไม่รู้ว่ามันได้จริงเปล่า อืม อันนี้ได้เซตโบนัสเลย Reduce Magic and Healing Force แล้วอันนี้ Healing Force หรือเปล่า เอ่อ อันนี้ไม่ Healing Force นะทุกคนไม่มี Healing Force Strike Hurt will hurt extra nearby enemy bonus magic Don't will แต่เราไม่มีไอเทมแบบออกแนวเวทเวทเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเซตนี้ก็จะเป็นแบบดูดเลือดเซตโบนัส เอ่อ Magic Damage ต้องการแบบเอาไอเทมอะไรก็ได้ที่เป็นแบบเวทมนต์อะตอนนี้จะเข้าเวทมนต์เต็มขั้นแล้วกู จิ้ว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 ต้องการไอเทมรี mana ด้วย ใช้ mana น้อยจริง แต่ mana หมดก็เรียบร้อย Mythical อันนี้ไม่ดี เราเรารู้สึกว่าการที่จะใช้ชุดเนี้ย มันต้องมีของควบคู่ นั่นก็คือไออันที่มันเป็นอะไรวะ หนังสืออะหนังสือของดีอะอันนี้ก็ดีนะ อันนี้เป็นไง ไม่ชอบ หุยหุยทุกคน เหมือนเราเจอของสนุก ไม่หนุกเท่าไหร่ Meteor Staff ไง ก็ไม่หนุกเท่าไหร่ เออ ไม่มีอะไรหนุกเลย ไอเทมเวทมนต์เรายังไม่มีอะไรหนุกเลยทุกคน มีแต่ของแบบเบเบหุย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 แค่นี้สนุกเอากูเจอแล้ว กูเจอแล้ว อันนี้ก็ไม่แรงพออีก เหมือนจะมีของสนุกนะแต่มันก็ไม่หนุกขนาดนั้น กูเจอแล้ว กูเจอแล้วสนุกของจริง อันนี้ไง สองอันนี้ไงเฮ้ยที่เหลือไม่สนุกอ่ะทุกคน มันใช้ได้นะ แต่มันไม่สนุก อันนี้น่าจะสนุก ดูดเลือด อันนี้ใช้ดูดเลือดแบบมอนที่อยู่ใกล้ๆ ก็น่าจะโอเค ลองลองต้องลองก่อน แต่เราไม่มีไอเทมอะไรที่มันจะ regen อันนี้ของเราเลย mana อันนี้หรือเปล่า potion needed ดูด mana กับกิน mana ให้เลย แล้วถ้าเราต้องเอาออก เราต้องเอาอะไรออกวะ ถ้าเลือกได้กูจะเอาไอ้เกาะเฮียนี่ออก ถึงมันจะได้ defense เยอะก็จริงนะ แต่แบบมันจะทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานนู่นนี่นั่นของกูเยอะขึ้น mana ครับ mana โอเค ไหนลองดิ ใช้นี่ก่อน แล้วมันจะกิน mana ให้ auto ปะแบบอยากใช้แบบได้ไม่จำกัด อันนี้ค่อนข้างดี ชอบชอบชอบใจ ถ้ามันกิน mana ให้ auto เยี่ยม แบบไออันที่เราใส่อยู่อะ เออ มันกิน mana auto แสดงว่าเป็นผลมาจากอันนี้ เยี่ยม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 ยอดกระเทียมเจียวกระเปียวดุกระดกุตุยด่าพูดอะไร พูดที่อะไร ตอบกูที น่าจะแบบได้เซตโบนัสที่แบบค่อนข้างดีแล้ว แต่ขอแบบขอเอ้ย เอาปีกใหม่ก่อน ต้องการปีกใหม่ ปีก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  specter wing เออ สวย อันนี้สวยจริง เว้ยแต่แปลกๆ ใส่อันเดิมมาดีละ เอาปีกนี่ไปเก็บก่อนทุกคน ขอไปตีบวกปีกใหม่ก่อน มึงเน้นปีกสวยงามไปไหนวะไอเวรเอ้ย ฮึบ โอ้โห ของเต็มเลย ปีกใส่นี่แล้วกัน ขึ้นไปบนฟ้าก่อน ขออนุญาตขึ้นไปบนฟ้า ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมายอยู่กระจายกระจาย Legendary Pixar ฮึบ reforge ของก่อน อันนี้ อันนี้ยังไม่เคยตีบวกเลย ไว้ก่อน กูไว้ที่หลัง เอาปีกเคี้ยนี่ก่อน สี่ damage สาม damage อืม อืม เอาเข้าไป ไม่ให้เฮียอะไรดีๆกูเลย ไอสัตว์ สาม defense ไม่เอา เอาสี่ ขอสี่ สี่ defense ดิ ขอบคุณมาก ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ สี่ defense นี่ก็สี่ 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 เยี่ยม ไอเกาะเฮียนี่ใส่ข้างนอกได้ปะได้ สวย ถ้าแบบอยากสลับก็สลับ สลับกับอะไรวะ เกาะ สลับกับ สลับกับอันนี้ดีกว่า แบบชึบชึบเนี้ย แต่เฮียนี่ใส่ข้างนอกไม่ได้วะ แย่แล้ว ถือเกาะไว้เล่นๆแล้วกัน จะได้ไม่เปลืองช่องนี้ ใช้ได้อยู่แต่ defense น้อยชิบหายเลยพูดตรงๆนะ น้อยเฮี้ยๆเรียกบอสออกมาตบดิทีเนี้ย ต้องลองว่ะ ชุดเนี้ยเผื่อมันแบบใช้ได้ ก็ลองอีกโลกดีกว่า รู้สึกว่ามัน regen เลือดได้ค่อนข้างดี มันแบบเซตโบนัส regen เลือด เดี๋ยวเราไปตบบอสในอีกโลกกันดีกว่า โลกนี้ไม่น่า work ทุกคน ฮึบ เอ่อ อีกโลกหนึ่งเราต้องฆ่าไอ้นี่ครบสามตัว แล้วก็ไปฆ่าเป็นเทล่า แล้วถึงจะเปิดกล่อง crimson ได้ เพราะเราต้องการ item ที่มันดีกว่านี้ เราจะเอานี่ไปสามอันทุกคน ชึบ อืม แล้วเราก็จะใช้ item เวทล้วนๆ ลืมไปเลยว่าอันนี้มันไอคือ item โปรดกูนี่หว่า สามอันนี้เราจะใช้สามอันนี้ในการต่อสู้ แล้วก็ Meteor Staff ด้วย คือแบบมึงกะสนุกเลยอะแบบไม่กะอะไรแล้ว มึงแบบมึงกะสนุกของมึงอย่างเดียวเลย จริงนะเนี่ย ดูทรงทรงกูแบบกะสนุกแล้วน่ะ Magic Flare ก็ใช้ได้อยู่ โอเค ไปกระทืบบอสในต่างโลกกันดีกว่าเดี๋ยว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  Trap and Machine โอเค เก็บก่อน ชุดเกาะ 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 ไว้ก่อนได้ไหม เกมเฮี้ยนี้เล่นทีไรแบบมีปัญหาการเก็บของตลอดเลย ต้องมาคอยเก็บนู่นเก็บนี่ ไอ้ส้นติง ไอ้เวงเอ้ย ต้องคอยเก็บนู่นเก็บนี่ ไปแค่นี้แล้วกัน เออ แล้วไปโลกอื่นเลย มันมีโลกบ้านเก่าเราอะบ้านเก่าเรามันเป็น crimson ทำได้ Builder Workshop ไม่ใช่ อันนี้มันโลกที่แบบว่าเราลองแบบว่า ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ เชี่ยอะไรวะจำไม่ได้ โลกที่แบบ อ๋อ map all item เอาไว้รีวิวจำได้แล้ว กี่โมงตีสาม สู้บอสไม่ได้ครับวันนี้ จริงจังสู้ไม่ได้ เอาไว้นอน เราต้องนอนนอนข้ามวัน เพราะมันมันเช้าแล้ว ไอ้เหี้ยลืมเอายามาปะเนี่ย ได้อยู่ยาที่มีใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ยาที่มียังโอเคอยู่ แต่ว่าที่นี่จะเช้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคืนถัดไปคืนนี้ยังไม่ได้ต้องนอน นอนเออ แล้วก็ให้เวลามันรันแต่กลับมาเจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้มันเป็นหกโมงเย็นแล้วแต่เรา arena สู้เราดูท่าจะอาจจะพร้อมนะ แต่คือแบบว่า ช่างแม่มน่าจะได้อยู่แหละฮึบเอาของมาตั้ง โอเค เอาของมาตั้งแล้วค่อยค่อยเก็บคืนอีกที เฮ้ยชึบ แล้วก็เอาอะไรอีก น่าจะมีแค่นี้ละมั้ง ไม่มีแค่นี้เอานี่ด้วย monster เกิดน้อย แล้วก็ยาสามัญประจำบ้านสามัญคอยกินคอยอะไร แล้วก็เลือดอันนี้เล็กไปเอาอันใหญ่เออแล้วก็อันนี้ Heart Reach ด้วย สาเกไม่ต้อง เอาเอายาสว่างด้วยเออ ได้มองเห็น แล้วก็ mana เรามีในตัวปะมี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 สามขวดเอาจริงๆเอาเยอะกว่านั้นเลยก็ได้ แล้วก็อยาก climbing potion โอเค น่าจะได้แล้ว ติ๊ก ติ๊กให้หมด แล้วเราก็เรียก เรียกทุกอย่างมาคอยช่วยสู้ อ่ะ ตัวนี้มาสองตัว โอเค เยี่ยม แล้วเราก็เรียก เรารู้สึกว่าเราฆ่าตัวอะไรไปแล้วนะในโลกนี้เราจำไม่ได้ เอาเป็นว่า Destroyer น่าจะฆ่าไปแล้ว เราเอาใหม่ เอาใหม่เลยแล้วกัน เอาเป็นไอตัวส้นตีนนี่เลย ยังเรียกไม่ได้ ทำไมอะ Why not ต้องสองทุ่มเหรอ คือยังไง ต้อง hard mode ก่อน เอ้า อีหยังวะ ที่ตัวนี้ได้ ตัวนู้นไม่ได้กูงง เอายังไงดี ใช้อันนี้ได้ปะดูดแม่มเลยสัตว์ดูดเลือดแม่มเลย ได้อยู่นะอันเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช้ใช้ใช้ดีอยู่ เลือดเราเพิ่มตลอด อืม regen เลือดตลอด นิดๆหน่อยๆ ดูดแม่มาเจอเหี้ยดูดหมดอะ damage มันไม่เยอะมากแต่ใช้ได้ ใช้ได้ไม่แย่ ดูดเลือดคุยดูดแม่หมดเลย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ใช้นี้แม่มตลอดเลยเรื่อยๆยังได้เลย ใช้อาวุธเวทครั้งแรกว่ะ อุ๊ย แต่เจ็บอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เลือดกูเดินตลอด อุ๊ย ไอ้เหี้ย เจ็บจริง อย่าไปโดนหัวมัน เออ อันนี้สนุก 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 ทุกคนสนุกมาก มัน อันนี้กูบอกเลยมัน แต่ไม่รู้โดนแม่งหรือเปล่า ชึบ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  ขอนี่ดิ เหี้ยหนุกไอสัตว์หนุกหนุก ไอ้เหี้ยนี่หนุกจริง เล็งหัวแม่งเลยเดี๋ยวก่อน มันโจมตีไกลไม่ได้วะทุกคนไม่ดีตรงนี้แหละ อันนี้ก็ไกลไม่ได้ ต้องเห็นระยะ เนี่ยดูดเลือดด้วย โอ้โหโคตรดี ไอ้เหี้ยเจ็บ เจ็บจริง เจ็บจี๊ด อันนี้ดีกว่า ดีสุดแล้ว ถึงมันจะไม่ได้ damage แรงเลยขนาดนั้น แต่แม่งก็ทำ damage ตลอด ฮึบ ฮึบ ดูดน้อยไหนเหี้ยเลือดอะ รู้แล้วลืมเหี้ยลืมแดกยาไม่ได้แดกส้นตีนเลยเลย ฮือ Skeleton Prime จำไม่ได้ว่าฆ่าไปหรือยังนะ เหมือนฆ่าไปหมดแล้วมั้ง ไอ้พวกเหี้ยเนี่ย หรือว่ายังไม่รู้ หรือว่าย้ายโลกก่อนวะ พวกมึงอย่าอยู่ อยู่นิ่งๆได้ไหม มา เข้าใกล้กูขนาดนี้ก็เสร็จโจร อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย กี่ครั้งก็ลงเอยด้วยคำว่าไอ้ควยเอ้ย ชึบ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 โดนซะ โดน meteor ซะ อยากได้ item เวทที่มันแรงๆกว่านี้อะนอน ไม่มีแรงๆกว่านี้แล้วหรอ อยากได้ไอ้เนี่ย ของไอ้อะไรวะ ไปฆ่าในโลกอื่นก็ได้วะ เขาเรียกว่าเหี้ยอะไรดูฟิลลอนอะ เออ อยากได้มากเลย item ดูฟิลลอนอะ ชอบมากไอ้เหี้ยไอ้หนังสือแบบหมุนติ้วติ้วติ้วอะ โคตรดี หนังสือที่มันแบบยิงแล้วมันหมุนติ้วติ้วติ้วอะ คืออะไรไม่รู้อะ รู้จักที่ว่าแม่งหมุนติ้ว มาดูดแม่มเลยเลือดน่ะ อยู่ในหน้าจอกูดูดแม่มเลยเลือด ดูดทุกอย่างเลยครับ เฮ้ย หลาย target นะเนี่ยทุกคน อันนี้ดีมาก มันโจมตีหลาย target ใช้ได้เนี่ย ถึงมันจะไม่ค่อยเห็นอะ แต่ว่ามันโจมตีหลาย target เหมือนดูดวิญญาณมะ ใช่ มันเหมือนดูดวิญญาณ เฮ้ย นี่เนี่ย หลาย target นะเนี่ย เดี๋ยวขอแบบฉีด ฉีดแล้วก็ดูดวิญญาณ จะ จะทันเช้าไหมเนี่ย สี่ทุ่มแล้วเนี่ย ให้มันคอยตีมือตลอดเวลาน่ะ ดูดเลือดมันได้น้อยเนาะ Meteor ใช้ meteor ดีกว่า ไวกว่าเยอะ ช้าเนาะ อยากได้ item เวทอะ คือแบบหา หาใช้ดีๆดีกว่า ที่มันแบบ ที่มันถี่ๆรัวๆ ที่มันแบบ ไม่ ไม่ช้าอย่างเงี้ย อันนี้มันช้า อันนี้ก็ใช้ได้แต่มันช้าไปหน่อย แต่ไม่แย่นะ อันนี้น่าจะโอเคที่สุดในทั้งหมดแล้ว ฉีดแม่งเลยสัตว์มันเยี่ยวใส่แม่งอยู่เลยไงไม่รู้ รู้สึกเหมือนกำลังเยี่ยวใส่แม่งอะ พูดจริงนะ หนังสือเวทอันนี้มันดี แต่ว่าถ้ามันจะดีกว่านี้ ถ้ามึงแรงกว่านี้ไอ้สัตว์เบาชิบหาย อยากได้หนังสืออีกอันน่ะ หนังสืออีกอันน่ะอยู่ไหนอะ ฉีกแม่งเลย เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่มันตายดีกว่าทุกคน คิดว่ามันน่าจะนาน โอเคเรียบร้อย มันตายเมื่อกี้เลย เกือบไม่ทัน จะตีสี่เอา เดี๋ยวแม่งฟันหัวกูแบะ เอาเป็นว่าเราจำได้แล้วว่าเราฆ่า Skeleton Prime แล้วเรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาอีกคืนนึง อีกคืนนึงเราจะฆ่า The Destroyer กัน ก็ The Destroyer ในโลกนี้เหมือนฆ่าไปแล้วเนาะ เราฆ่าครบสามตัวยังไม่รู้ น่าจะเหลือแค่ The Twin มั้ง เดี๋ยวเราต้องไปดูใน jungle ก่อนว่ามันมีไอ้นี่หรือยัง เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามี Panthera เกิดแล้วแสดงว่าเราฆ่าครบสามตัวแล้วขอนอนอีกคืนนึงเพื่อที่แบบว่าเราขอฆ่า The Twin กับ Mechanical Worm ที่มันจะแบบจะได้ชัวร์ๆนะ เดี๋ยวขอนอนให้มันแบบช้าอีกวันนึง แต่ขอกลับไปเก็บของในโลกแล้วกลับมาโลกนี้อีกสักครู่นึงสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย